สุขภาพช่องปากจะดีได้ไม่ได้เกิดจากการทำความสะอาดช่องปากที่ถูกต้อง หรือเลือกรับประทานอาหารที่ดีเท่านั้น หากต้องหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจส่งผลให้เกิดรอยโรคในช่องปาก หรือพฤติกรรมที่ทำร้ายฟันอีกด้วย ได้แก่ การสูบบุหรี่ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และการใช้ฟันผิดจากหน้าที่ปกติค่ะ การสูบบุหรี่ทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพอย่างมาก รวมถึงสุขภาพช่องปาก เนื่องจากช่องปากคืออวัยวะแรกที่ได้รับสารต่างๆจากบุหรี่ ทั้งฟัน เหงือก และเนื้อเยื่อบุต่างๆ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี เพิ่มความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งช่องปากและโรคเหงือกอักเสบ โดยบุหรี่ส่งผลกระทบต่อช่องปากดังนี้ 1. เกิดคราบบุหรี่บนผิวฟัน ซึ่งจะเห็นได้ชัดในฟันหน้า ทั้งฟันหน้าบนและฟันหน้าล่าง เป็นผลจากสารเคมีที่เกิดจากการเผาไหม้ของบุหรี่ สะสมร่วมกับคราบจุลินทรีย์ในช่องปาก เกิดเป็นคราบสีน้ำตาลที่มีความขรุขระบนผิวฟัน โดยคราบบุหรี่นี้จะเพิ่มมากขึ้นตามระยะเวลาและปริมาณที่สูบ 2. เพิ่มความรุนแรงของโรคเหงือกอักเสบและโรคปริทันอักเสบ จากผลของนิโคตินในบุหรี่ที่ทำให้การตอบสนองของร่างกายต่อการหายของโรคลดลง ซึ่งความรุนแรงของโรคจะเพิ่มมากขึ้นตามระยะเวลาและปริมาณที่สูบนะคะ และสุดท้ายจะนำไปสู่การสูญเสียฟันในที่สุดค่ะ 3. เกิดแผลในช่องปากบ่อยครั้ง เนื้อเยื่ออ่อนที่บุกระพุ้งแก้มโดยรอบช่องปาก เป็นอวัยวะสำคัญที่สามารถดูดซึมสารเคมีบางชนิดได้ดีเป็นพิเศษ เช่นเดียวกับเยื่อบุในกระเพาะอาหารหรือลำไส้ การดูดซึมสารแปลกปลอมในบุหรี่ มีผลทำให้เกิดแผลในช่องปากได้บ่อยขึ้น จากการระคายเคืองทั้งทางตรง คือความร้อนจากควันบุหรี่ และทางอ้อม คือสารเคมีจากการเผาไหม้บุหรี่ ซึ่งเมื่อเกิดแผลในช่องปากแล้ว มักจะหายได้ยากค่ะ 4. กลิ่นปาก ซึ่งอาจมาจากทั้งควันบุหรี่ และจากการเกิดโรคปริทันอักเสบ ซึ่งมักพบมากในคนที่สูบบุหรี่นะคะ 5. ปากแห้ง น้ำลายจะเหนียวข้นขึ้น ทั้งนี้เพราะผลของบุหรี่ทำให้การขับน้ำลายจากต่อมน้ำลายลดลง ส่งผลให้การชะล้างทำความสะอาดในช่องปากลดน้อยลง ทำให้เศษอาหารตกค้างได้ง่ายขึ้น เสี่ยงเกิดโรคฟันผุมากขึ้นด้วยค่ะ 6. มะเร็งในช่องปาก สารเคมีและความร้อนจากการสูบบุหรี่เป็นระยะเวลานานๆ ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อในช่องปากอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีโอกาสเป็นโรคมะเร็งช่องปากได้นะคะ รวมถึงการใช้ยาเส้น ยาฉุนที่ทำจากใบยาสูบ อมไว้ในปากหรือการเคี้ยวเป็นประจำ ก็จะนำไปสู่ความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งช่องปากได้มากขึ้น พบว่าผู้ที่สูบบุหรี่จะมีความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งช่องปากมากกว่าผู้ที่ไม่สูบมากกว่า 6 เท่าเลยค่ะ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกจากจะส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้ว ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพช่องปากด้วยเช่นเดียวกัน ได้แก่ 1. ปากแห้ง การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้การผลิตน้ำลายลดลง ส่งผลให้การชะล้างทำความสะอาดในช่องปากลดน้อยลง เศษอาหารตกค้างได้ง่ายขึ้น 2. เสี่ยงเกิดโรคฟันผุมากขึ้น ทั้งจากการผลิตน้ำลายลดลง ส่งผลให้การชะล้างทำความสะอาดในช่องปากลดน้อยลง ดังที่กล่าวไปแล้ว และจากการดื่มจนเมาหลับไปโดยไม่ได้แปรงฟัน ทำให้เกิดการสะสมเศษอาหารและแบคทีเรียในช่องปากเพิ่มมากขึ้น 3. มะเร็งช่องปาก โดยเฉพาะหากมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับการสูบบุหรี่ จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งช่องปากมากขึ้นกว่า 15 เท่า หน้าที่หลักของฟันคือกัดและบดเคี้ยวอาหาร การใช้ฟันผิดหน้าที่ เช่นใช้ฟันเปิดฝาจีบขวดน้ำอัดลม ขวดโซดา ใช้ฟันคาบตะปู ใช้ฟันง้างทิพย์ที่เป็นโลหะหนีบผม หรือการใช้ฟันขบเมล็ดมะขามคั่ว จะส่งผลให้เกิดอันตรายต่อฟัน ทำให้ฟันบิ่น แตก ร้าว หรือหัก หากรอยแตกบิ่นถึงชั้นเนื้อฟัน หรือโพรงประสาทฟัน การรักษาจะยุ่งยากมากขึ้นนะคะ อาจต้องมีการรักษารากฟันและทำครอบฟัน แต่หากรอยแตกบิ่นทำให้เสียเนื้อฟันมากจนไม่สามารถบูรณะฟันได้ อาจจำเป็นที่จะต้องถอนฟันซี่นั้นออกไปค่ะ นอกจากนี้การใช้ฟันผิดหน้าที่ เช่น ใช้ฟันเปิดฝาจีบขวดน้ำอัดลมหรือขวดโซดา ยังส่งผลต่อข้อต่อขากรรไกร อาจทำให้ข้อต่อขากรรไกรหลวม เกิดอาการขากรรไกรค้าง ทำให้เกิดปัญหาในการเคี้ยวอาหารได้ ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมดังกล่าว พึงตระหนักไว้ว่า ฟันของคนเรามีหน้าที่สำหรับบดเคี้ยวอาหารเท่านั้น ไม่ควรใช้ฟันทำหน้าที่อื่น อันจะส่งผลให้มีปัญหาในการเคี้ยวอาหารตามมาค่ะ